ไปไปไปกันเลย
วันนี้จะให้ทำอะไรครับ
วันนี้จะทำถั่วแปบไส้กุ้ง
ถั่วแปบไส้กุ้งจะเห็นได้ว่ามีจุ้งอยู่ในนี้นะครับ
น้ำตาลมะพร้าวมีกุ้งค่ะแล้วก็มีส่วนของปรุงรสกุ้งก็หลากผักชีกระเทียมพริกไทย
อืม
มันกุ้งมัน
มันกุ้งใส่ถั่วแปบด้วยเออเว้ย
ใช่
อันเนี้ยถ้าผมไม่คุ้นขอใช้ว่าถั่วแปลกแล้วกัน
<laughs> ค่ะ <laughs>
ถั่วแปบที่แปลกไส้มันกุ้ง
เหมือนกระเทียมเจียวแล้วเนอะกลิ่น
อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะได้ในสีเหลืองอ่ะปิดเนาะ
ใช่ อ่าไม่ปิดค่ะใส่อันนี้เลย
น้ำปลา
น้ำปลาฝรั่งเนี้ยเขา
เอาแล้ว
deglaze ด้วยไวน์เรา deglaze ด้วยน้ำปลา deglaze แปลว่าพอใส่ลงไปพี่บ๊วยอันที่มันติดมันขึ้นมา
อ่าใช่
อ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก deglaze ภาษาไทยคือไปเอาความอร่อยขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่มันกุ้ง
คุณผู้ชมอย่าคิดว่าผมแบบแหยงหรือท่าทางดูไม่ดูมัดแมงอะไรเงี้ยคือบอกตรงครับสูตรวันนี้ที่ผมใส่อ่ะมันถูกล็อกด้วยสูตรมันตึงมันได้แค่นี้นี่คือตึงแล้วนี่คือได้สุดแล้วผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับทุกวันเสาร์นะครับกับจักรวาลสารพันมูรายการชิมเจริญครับ
ชิมเจริญวันนี้จะพาพี่บ๊วย
จ๋า
ไปชิมของหวานที่เป็นของคาว
อะไรเอ่ยของหวานที่เป็นของคาวเป็นคำถามถามคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมมีจริงเหรอ
ใช่ มีจริงจริงๆของไทยเนี่ยมีของหวานที่เป็นของคาวเยอะนะ
ของหวานที่เป็นของคาวทำเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ ขนมเบื้องมีไส้หวานแล้วมีไส้
เค็ม
คาวไหม
มีขาวเอาข้าวคาวเนาะ
อ่า ขนมเทียนเวลาไหว้เจ้ามีไส้หวานแล้วก็มีไส้
เค็ม
อ่าเห็นไหม
เออ
<laughs> มีเยอะแยะ
แล้วเพื่ออะไรอยากรู้
เพื่ออะไรเหรอ
ความกลมกล่อมหรือ
เขาอาจจะเบื่อไส้หวานหรือกลัวเลี่ยนกลัวเลี่ยน
เอาจริงพี่ยังไม่ชอบนะพวกไส้เค็มอ่ะ
<laughs>
จากใจเลยตั้งแต่เด็กแล้วว่าขนมเทียนก็กินแต่ไส้หวานไส้เค็มไม่ชอบ
อ่าใช่เค็มไม่ชอบเพราะว่าพริกไทยมันเยอะหรือเปล่า
เออมันมันแบบ
เด็กเลยไม่ชอบอะไรอย่างงี้
หรือแม้กระทั่งมันมีไส้กุ้งอะไรที่มีไส้กุ้งอ่ะ
อืมอืม
แดงๆอ่ะอะไร
ขนมเบื้องอะเหรอ
เออนั่นก็ไม่ไม่ชอบชอบหวานหวาน
ก็ไม่ชอบ อ่าแปลว่าไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
เพราะบอกว่ามันมีไส้เค็มขึ้นมาเพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่กินแล้วเลี่ยน
อ๋อ
ก็เลย เพิ่มขึ้นมาเป็นไส้เค็ม
วันนี้จะให้ทำอะไรครับ
วันนี้จะทำถั่วแปบไส้กุ้ง
ถั่วแปบไส้กุ้งจะเห็นได้ว่ามีจุ้งอยู่ในนี้นะครับนี่คือกุ้งทำไมถึงตั้งใจทำเป็นถั่วแปบไส้กุ้งครับ
อืม เพราะว่ามันอร่อย
เอ
<laughs> เออ
อเอางี้นะคุณผู้ชมโจทย์คือวันนี้ผมอะไม่ค่อยชอบกินไส้เค็มนะ
เนี่ยแล้วก็เอามะพร้าวไปผัดด้วย ที่บอกว่าไม่ชอบไส้ขนมเบื้องเนี่ย
เหรอ
ใช่
เอาแล้วอ่าลองดูนะวันนี้จะเปลี่ยนทัศนคติผมได้ไหมนะเขาเรียกว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับมีกุ้งเห็นแล้ว
มีกุ้งอ่ะถ้าเกิดตัวไส้อ่ะก็จะมีกุ้งมี อ่ามะพร้าวเพราะว่าเราจะทำเหมือนทำหน้ากะฉีกหน้ากะฉีกคือเหมือนขนมสอดไส้ข้างในมะพร้าวแบบนั้นนะเขาเรียกหน้ากะฉีกเขาเรียกกะฉีก
ครับ อืม เออ
อ่ะก็มีมะพร้าวแบบนี้มีน้ำตาลมะพร้าวมีกุ้งค่ะแล้วก็มีส่วนของปรุงรสกุ้งก็รากผักชีกระเทียมพริกไทย
อืม
มันกุ้งมันกุ้ง
มันกุ้งใส่ถั่วแปบด้วยเออเว้ย
ใช่ เออ <laughs> ค่ะ
อันเนี้ยถ้าผมไม่คุ้นขอใช้คำว่าถั่วแปลกแล้วกัน
<laughs>
ถั่วแปบที่แปลกไส้มันกุ้ง
อืมถ้าเป็นภาษาโบราณอ่ะเขาอาจจะเรียกว่าอะไรที่มันแปลกเนี่ยเขาจะว่าเรียกว่าแปลงอย่างเช่นถั่วแปบแปลง
ใช่ป่ะ เออ ถั่วแปบแปลง
อืมน้ำพริกกะปิแปลง
มันแปลกลงไป แปลงออกไปอ่า
มันเออแปลงออกไปให้มันเป็นอย่างอื่น
เออ
อืมแต่ก็มีนั้นนะอะทองม้วนทองม้วนยังไม่จบโบนะ
ทองม้วน ทองม้วนแปลง
ไม่ใช่ทองม้วนก็มีเค็มมีหวาน
ทองม้วนก็ยังง่าย ก็ยังเข้าใจได้ เพราะมันแห้งๆ
เข้าใจ
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม แต่อันนี้มันก็จะเป็นอาจจะแบบมีถั่ว เขาเรียกว่าถั่ว
ค่ะ
อันนี้คือถั่วลิสงเนาะ
ถั่ว
ใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะถั่วเขียวเลาะเปลือก
อ๋อถั่วเขียว
ชื่อที่ถูกต้องคือถั่วมันเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกบางคนเรียก
ถั่วเขียวเลาะเปลือก
ถั่วทองแต่ว่ามันไม่ใช่ชนิดเดียวกัน
ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นออร์แกนิกหมด จะจัดหาจากไหนอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ง่ายนะ ถูกป่ะ
ชาวบ้าน <chuckles> ที่เขาปลูกน้อยๆปลูกนิดๆไม่ปลูกเยอะ
อืม อืม รวมถึงคุณผู้ชมที่สั่งเข้ามาบางทีบางคน ไลน์แอดชิมเจริญ
ค่ะ
สั่งเข้ามาบางทีไม่มีของนะ เพราะว่า
อ่า หมด <laughs>
มันแล้วแต่มันไม่ได้มีจำนวนชุดเยอะนี่ผมบอกก่อนเนาะ ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ไม่ได้มีเยอะอยู่จะมีเท่าไหร่ก็ได้
หรือว่าอยู่ดีๆจะแบบสั่งไปร้อยชุดไงไม่มี
ไม่มี
<chuckles> ไม่ใช่มี
ไม่มีให้ มีเป็นหลักสิบชุดเฉยๆ
อะไรประมาณนั้นอืม
เออ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำแป้ง
ค่ะ
อันนี้มีแป้งอะไรบ้างครับ
ทำแป้งแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้ากับแป้ง
แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ก็ส่วนผสมของแป้งก็มีแค่นี้เลยพี่บ๊วยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแล้วก็เราอยากทำให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้
อืม
เราก็ใส่น้ำใบเตย
ที่เขามาทำแป้งโดก็คือลักษณะแบบนี้แหละ
ใช่
มันจะได้แบบว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอันตรายต่อลูกของเราเนาะ
อืม
อ่า
คือเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราก็ชอบให้ลูกปั้นบัวลอยเนาะดูเป็นของท็อปฮิตว่าอ๋อมาทำอาหารกับแม่เราก็ให้ลูกปั้นบัวลอยแล้วก็เป็นน้ำกะทิ
ครับ เออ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  เออ เออ
แล้วถามเด็กว่าเด็กชอบกินไหมบัวลอย
โอ
เด็กอาจจะไม่ได้ชอบนะ
้ อยากจะอยากทำอย่างอื่น
โอ้อยากได้อืม
เอาจริงเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นวันนี้ทำเมนูชื่ออะไรนะ ถั่วแปบแปลง หรือว่าถั่วแปบ
แปลก
ถั่วแปบแปลง ไม่ถั่วแปบไส้กุ้ง
<chuckles> ไส้ สวบถั่วแบบไส้กุ้งใช่ค่ะ
ถั่วแปบไส้กุ้ง ซึ่งคุณผู้ชมเราไม่คุ้นน่ะ ไม่คุ้นหู หลายๆครั้งที่มาถ่ายรายการชิมเจริญ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มีเมนูนี้เหรอวะ อ๋อ มานั่งถามตัวเองว่า เพราะว่าเรามีตัวเลือกให้ให้เลือกน้อย สตรีทฟู้ดบ้านเรามีเยอะก็จริงแต่จะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
หอยทอด
อืม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผัดไทย
อ่ะผัดไทย
กะเพรา
กะเพรา ผัดกะเพรา มีข้าวร้านข้าวต้ม
อืม
บะหมี่
อืมหมุนอยู่อย่างเงี้ยใช่
หมดแล้ว หมดแล้ว ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู
อ่ะ
ขนมมีอะไร ซาลาเปา ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งเนาะ
เออ
ใช่ตี
โรตีซึ่งก็มีไม่เยอะเนาะแต่มันมีจำนวนร้านเยอะอะ
ใช่เรากินของซ้ำคนปัจจุบันเนี้ยเรากินของซ้ำๆเดิมๆแต่เราไม่กินให้มันเกิดความหลากหลาย
มันดีอะไรยังไงทำไมต้องมันไม่ซ้ำแล้วมันดียังไง
มันไม่ดี ไม่ซ้ำดียังไงไม่ซ้ำอ่ะถ้าเกิดว่าในสายเกษตรวิชาการอ่ะเขาก็บอกว่าเราก็ได้รับสารพิษต่างกันไป <laughs> ถ้ากินผักชนิดเดียวเราก็ได้รับสารพิษที่เขาสมมติปลูกคะน้าเรากินแต่คะน้าเนี่ยเราก็ได้สารตัวเนี้ยเยอะๆแต่ถ้าเกิดเรากินผักหลากหลายเราก็ได้นู่นนิดนี่หน่อยในโดสต่ำๆไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
โอเค ต่อให้เรากินของที่ไม่ออร์แกนิก
อืม
กินของไม่ซ้ำคือสารพิษนิดเดียวมันมีเวลาให้ร่างกายได้กำจัดออกไปเพราะว่าร่างกายของเราโคตรฉลาดคุณผู้ชมจริงๆนะ
ใช่ จริงค่ะ
อันไหนไม่ดีก็ออกไปแต่ที่แบบที่เราเป็นโรคเพราะว่าร่างกายไม่ไม่ไหวแล้วอะ
มันสะสม
เออ
สะสมเข้ามาเยอะๆเรื่อยๆ
ไม่มีโอกาสได้ไหลเวียนเลย
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีคือถ้าเรากินหลายอย่างบ้านเราก็จะมีของหลายอย่างอย่างเช่นมะม่วงเงี้ยเราพูดถึงความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและผักที่เรากินพี่บ๊วยนี่กำลังจะหน้าร้อนเนาะ
ครับครับ ครับ
เวลาเรากินข้าวเหนียวมะม่วงกินมะม่วงอะไรคะ
น้ำดอกไม้
อ่าจริงๆแล้วเรากินกับอย่างอื่นได้ไหมคะ
อยากจะกินมะม่วงอกล่องหรือมะม่วงล่องอกแฮ่
อืม ฮะ
<laughs> โอ้ยชอบน้ำชอบน้ำเชฟ
ตกใจเองค่ะ
ชอบน้ำเชฟบัวฮ่า อยากเห็นหน้านี่แหละ
<laughs> อ่า อก
มะม่วงอกร่อง
<laughs> อกร่อง
หมดแล้ว
ทองดำ
อ่าทองดำยังพอได้ยิน
อ่าใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดมะม่วง
ผัวมีผัวมี
เออเอออะไรนะพราหมณ์ลืมเมียอะไรใช่ไหมแล้วก็ขายตึกมะม่วงบ้านเราเนี่ยสามร้อยกว่าชนิดเลยนะ
เออ เออเออ จริง
มีหนังกลางวันเคยได้ยินปะลิ้นงูอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้ยินแล้วว่า
อืม เอาเอาใกล้ใกล้กว่านี้ก็ได้มหาชนก
อาจจะว่าอ่า
อ่าใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องไปกินน้ำดอกไม้
เออเออเออ
อืม แล้วน้ำดอกไม้ก็เนี่ยมีทุกตลอดฤดูกาล
อะไรที่มีทุกฤดูกาลนี่ก็ต้องระวังนิดนึง
มี แต่ ก็ต้องระวังนิดนึงใช่ถ้าเราถ้าเรามีมะม่วงหลากหลายพันธุ์แบบเนี้ยค่ะวันหนึ่งตั๊กแตนบินมา
เออ
ไม่ใช่ตั๊กแตนเอาแมลงวันทองดีกว่า <laughs> แมลงวันทอง
แมลงวันทอง
มากินมะม่วงน้ำดอกไม้
ซึ่งขออนุญาตแมลงวันขุนแผนมาแล้ว
อ่าค่ะ
ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษทุกๆวรรณกรรมด้วยครับผมผิดไปแล้วจริงๆครับไม่ดราม่านะครับอ่ะแมลงวันทองเบามาก
<laughs>
ทีมงานเบาเบามาก
เออ ซึ่ง อาจจะรู้จักน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้เป็นอย่างดีเพราะว่าปลูกเยอะมากแล้วเราก็ปลูกแต่พันธุ์เดียวอย่างนี้แล้วมันก็มาระบาดทีเดียวหายหมดเลยแล้วก็ไม่มีมะม่วงชนิดอื่นกินเพราะเราไม่ปลูกไว้
ครับ กิน
เราไม่มีความหลากหลายพันธุ์ไว้ความหลากหลายพันธุ์เลยจำเป็นแล้วก็สำคัญต่อจริงๆมันสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศ <laughs> เหมือนข้าวข้าวก็ต้องปลูกไว้หลายๆพันธุ์เพราะว่าถ้าเกิดว่าแมลงลงข้าวนู้นมันอาจจะไม่ลงข้าวนี้เพราะว่ามันไม่ชอบรสของข้าวนี้แต่อย่างน้อยเรามีต้นกล้าเรามีรากเอาไปต่อยอดได้
อืม อืม อืมอืมจริงๆ อืม อืม อืมอืมอืมคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นรายการชิมเจริญของเราตั้งใจคือหนึ่งข้อมูลนี้ให้แน่นอน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะพูดซ้ำๆนี่แหละบางครั้งข้อมูลซ้ำผมฟังแล้วฟังไปเรื่อยจะเกิดผลนะเหมือนเหมือนธรรมะบางทีฟังครั้งแรกแบบนึงครั้งที่สองแบบนึงครั้งที่ร้อยอ่ะบาง
อืม เพิ่งปิ๊งแวบได้ว่าโอ้พูดอย่างนี้นี่เองใช่ไหม
บางบางประโยคอ่ะเช่น แค่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย
อืม
ฟังอยู่ ห้าถึงสิบ ปีนะ ถึงเพิ่งเข้าใจมันคือหลักการของเหตุและผลนะ
อ่าใช่
เอ อ
<chuckles>
นึกออกไหมอ่ะ ลองดูว่าคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็ตั้งใจทำเหมือน Encyclopedia ที่วิธีการทำอาหารเนี่ยมาดูวันนี้คุณผู้ชมมีไอเดียดูแล้วนั่นคือชื่ออาหารแบบนั้น แล้วไปศึกษาค้นคว้าต่อพัฒนาเป็นอาชีพก็ได้ที่เราตั้งใจนะครับ
อืม
แล้วบอกสูตรตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย อ่ะเริ่มต้นผสมทั้งสองแป้งนะครับ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียว
ใช่ใช้แป้งข้าวเหนียวเยอะหน่อยค่ะใช้แป้งข้าวเจ้าน้อยหน่อย
เพื่อให้มันเหนียว
เพื่อให้มันเหนียวแต่ไม่เหนียวไปคือบางทีมันเหนียวแล้วมันจะแน่น
อืม
ใส่ข้าวเจ้าให้มันเหนียวนุ่มเหนียวไม่แน่น
ไม่รู้ในมุมมองการทำอาหารแป้งข้าวเจ้าใช้ทำอะไร แป้งข้าวเหนียวทำอะไร
แป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวเนี่ยใช้ทำขนมทั้งคู่แต่ส่วนใหญ่แล้วขนมบ้านเราก็อาจจะมาจากแป้งข้าวเหนียวซะมากกว่าแป้งข้าวเจ้าทำอะไรทำขนมครก
อืม อืม
แป้งข้าวเจ้าทำขนมจีนอย่างนี้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวทำขนมเหนียวรู้จักขนมเหนียวเล็บมือนางทานไหมคะ
อืม อืม ให้มันเหนียวมากขึ้นเมื่อ
ให้มันใช่มันจะมีความหนุบหนับ
อืมอืมอืม
มากขึ้นแป้งข้าวเหนียวเหมือนโมจิ
อ
ญี่ปุ่นถ้าเทียบ
ืม
texture มันนะคะอืมอันนี้ใส่แป้งข้าวเหนียวเยอะคือใส่สมมุติทำที่บ้านใส่ไปถ้วยหนึ่งแล้วก็ใส่อันเนี้ยช้อนเดียวพอคะแล้วก็ใส่น้ำใบเตย
อืม อื่ ม โอ้เขียวเลย
ใช่น้ำใบเตยต้องคนนิดนึงมันตกตะกอนใส่น้ำใบเตย
เหมือนชาเขียวเหมือนกันเนาะ
สมมติแป้ง
โอ้แป๊บเดียวก็เหนียวแล้วว่าจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ถ้าเนี้ยคือน้ำเยอะขนมไทยเนี่ยเป็นขนมปราบเซียน
ยังไงครับ
หมายความว่าตวงสูตรไปก็เท่านั้นมันต้องใช้มือสัมผัสค่ะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมปั้นที่บ้านหรือพี่บ๊วยปั้นอ่ะปั้นให้มันไม่ติดมือ
ครับ อ่ะก็ถือว่าใช้ได้
ถ้าเกิด ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเกิดมันติดมือแปลว่าน้ำเยอะไปก็ค่อยๆใส่แป้ง
อืม
ถ้าเกิดใส่แป้งเยอะไปมันก็จะไม่เป็นก้อนแบบนี้มันก็จะเป็นร่วนๆก็เติมน้ำนิดนึงค่ะคราวนี้เราจะมาทำไส้ค่ะ
อืม หลังจากนั้น อ่ะทำแป้งเรียบร้อยห่อห่อแล้ว ถ้าเป็นคนจีนก็จะเป็นเกี๊ยวทำเกี๊ยวเรียบร้อยข้างนอก
อ่า ทำเกี๊ยวเรียบร้อยอ่ะ
ผม มาพี่ช่วย
พี่บ๊วยโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยน่าจะพอ
นี่ฝึกจากเชฟโบนะมันต้องมีปิดไปด้วยนะ
มันจะได้ไม่เข้าตาเรา <chuckles> จริงๆอะการทำอาหารโบว่ามันเป็นทักษะชีวิตที่ต้องมีพี่บ๊วย
ใช่ โอ้ยดี อ่าน้ำมันมานะครับ
ค่ะอันนี้ภาษาไทยเรียกสามเกลอเนาะ
หรอทำไมก็มี
รากผักชีกระเทียมพริกไทยี
รากผักช กระเทียมพริกไทยสามเกลอ
ใช่สามเกลอ
ขาดกันไม่ได้ว่างั้นเถอะเขาจะใช้คู่กัน
<chuckles> เขาใช้คู่กันใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไม่ใช้ไม่ใช้ตะหลิวใช้แค่นี้ตะหลิวไม้
ใช้แค่ตะหลิวได้
เขาเรียกว่าพายใช่ไหม
พายไม้พาย
ไม่พายอ๋อ
สามเกลอมีประโยชน์มากพี่บ๊วย
ยังไงจ๊ะ
เอาไว้หมักของหมักหมูย่างหมักไก่ได้หมดแล้วก็ผัดผักผัดอะไรก็ได้คิดอะไรไม่ออกก็ตำสามเกลอก่อนใช่ค่ะ
อ่า สามเกลอ ไทย
เครื่องโขลกปรุงรสใช่
กระเทียม
รากผักชี
รากผักชีสามเกลออ่าได้เก็ตแล้วเข้าใจแล้ว
ผัดให้หอมผัดให้กระเทียมสุก
อ่าหอมหอมแล้วตอนนี้หอม
โบแอบปิดแอร์ตรงนี้แป๊บนึง
เอาเลยครับ
มัน
กระเทียมเขาก็มีเขาเรียกว่ามีความมีน้ำมันเนาะ
มีน้ำมัน
ยังไงถึงว่าเรียกว่าพอครับผม
เหลืองสวยเหลืองทอง
อืมโอเค
แล้วก็กลิ่นกระเทียมสุก
อ๋อเหลืองทองนี่อธิบายพออธิบายอย่างงี้คือภาษาของแม่ครัวหรือภาษาในครัวต้องพูดไม่กี่คำแล้วเราเข้าใจนี่ถือว่าดีมากนะ
อ่าใช่ค่ะ <chuckles> คือจริงๆเนี่ยทักษะในการทำครัวเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทักษะด้านเดียวเด้อมันใช้ตาใช้หูด้วยบางทีหันไปเด็กเอาอะไรลงในน้ำมันแล้วมันฟูดมันจะได้ยินเสียงอย่างนั้นนะคือรู้เลยน้ำมันร้อนไป <chuckles> ไม่ต้องไปยืนดูก็ได้แล้วก็ใช้กลิ่นอืม
โอ้โฮมาแล้วนี่เสียงมาแล้ว
อืม อ่ะพอประมาณอย่างนี้
อา
เหมือนกระเทียมเจียวแล้วเนอะกลิ่น
อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะได้เลยสีเหลืองอ่ะปิดเนาะ
ใช่ อ่าไม่ปิดค่ะใส่อันนี้เลย
น้ำปลา
น้ำปลาฝรั่งเนี่ยเขา
เอาแล้ว
deglaze ด้วยไวน์เรา deglaze ด้วยน้ำปลา deglaze แปลว่าพอใส่ลงไปพี่บ๊วยอันที่มันติดมันขึ้นมา
อาใช่
อ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก deglaze ภาษาไทยคือไปเอาความอร่อยขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่มันกุ้ง
เอาแล้ว
ที่มาจากหัวกุ้งใส่ไปเลยอันนี้พี่พี่บ๊วยคนได้เลยค่ะ
ครับ เอางี้นะจากส่วนตัวนะโบครับ
ค่ะ
มันกุ้งเนี่ยพี่มีปัญหานะ
อ๋อ
ล่าสุดมันเคยไปกินครีแตกเลยนะ
<laughs>
มันยังไม่ทันถึงบ้านเลยต้องแวะข้างทางเลยนะ
อันนี้สุก
พี่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะมันไม่รู้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกินกุ้งทีหลังเนี่ยเป็นเพราะอะไรไม่รู้เลยแพ้แบบว่าสองรอบแล้ว
อ่า แพ้เยอะเลยใช่ไหม
อาเจียนเลย
อ่า
ที่โบบอกว่าอาเจียนดีกว่าออกก้นออกปากดีกว่าออกตูดอะ
อ๋อใช่ ใช่เพราะว่าเรายังไม่ดูดซึม <chuckles>
<laughs>
เป็นได้หลายอย่างไม่ว่าแบบว่าเพราะว่ามันเป็นกุ้งน้ำจืดด้วยใช่ไหมที่พี่
ใช่ใช่ใช่กุ้งเผานี่แหละ
คราวนี้กุ้งเผาเขาก็เก็บไว้ในบ่อคราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าในน้ำในบ่อมันปนเปื้อนอะไรไหมใช่แล้วเวลาเขาย่างเขาก็ย่างไม่สุกหมดถูกไหม
อ๋อสะอาดไหม ใช่ครับ
ใช่หรือว่าเขาย่างแล้วมันไปติดตัวข้างๆไหมเหมือนเมื่อกี้ที่เราอธิบายกันว่าบนบาร์บีคิว
อืม
ถ้าสุกกับดิบมันติดกันมันอาจจะ
ทั้งโอ
ใช้่
กลิ่นมาแล้วนะครับกลิ่นมาแล้วเฮ้ยโอ้นี่กลิ่นมันกุ้งออกเลยอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมอย่าคิดว่าผมแบบแหยงหรือท่าทางดูไม่ดูมันทะแมงอะไรเงี้ยคือบอกตรงครับสูตรวันนี้ที่ผมใส่อ่ะมันถูกล็อกด้วยสูตรมันตึงไม่ได้แค่นี้
<laughs>
นี่คือตึงแล้วนี่คือได้สุดแล้วผม <laughs> แล้วมันจะใส่สูตรตึง
เออ
เข้ามาคนเยอะซะด้วย
<chuckles> คนทางบ้านก็งงเนอะ
<laughs> ทำไมแบบไม่ดูธรรมะทแมงอ๋อสูตรผมตึง
มะพร้าวเราเนี่ยเริ่มใสแล้วนะพี่บ๊วยเราก็จะใส่กุ้งสับใช่กุ้งเราเป็นกุ้งจาก
ครับ กุ้ง
อ่าวพังงา
กุ้งที่เขาให้อาหารคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ผมเองหนึ่งที่แรกผมนึกว่าผมเป็นคนเดียวทีมงานด้วยที่แบบว่าแพ้กุ้งเลยอ่ะน่าจะมาวิเคราะห์จากอาหารกุ้งก็ได้
อืม เหมือนอาหารเป็นพิษ
อ่ะกุ้งธรรมชาติก็กินธรรมชาติน่าจะดี ดีกว่าพวกทั่วไปเลยอ่ะ
เหมือนเทปที่เราทำหมูไงโบบอกว่าหมูก็ต้องกินอาหารที่ดีกุ้งก็ก็ต้องกินอาหารที่ดีเหมือนกันแต่ว่า
อืม
กุ้งเลี้ยงก็จะยากหน่อยแต่นี่เป็นกุ้งธรรมชาติ
เสิร์ฟประมงพื้นบ้านก็จะเจอรูปแบบนะครับคุณผู้ชม นี่เอามาตำด้วยเหรอ
ไม่อันนี้เพิ่มแอบเพิ่มพริกไทย
อ๋อ
เออหรือว่าเราจะไปอ่างศิลากันพี่บ๊วยไปหาครก
เอออย่างเงี้ย
ครกชิมเจริญเนี่ยควรจะมีติดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเอาเอาเอา เอาเอาโคกชิมเจริญเอา ด้วยความฉลาดผมนะครับผมขออนุญาต
อ่าได้ค่ะ
โอเค ผมเองไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบรสเค็มนะอย่าลืมนะ เวลากินเนี่ยก็จะบอกความรู้สึกจริงๆเลยว่าเป็นยังไง ถ้าบอกไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยยอมรับได้นะครับเชฟ
ได้เลยค่ะ บอกไม่อร่อยที่เหลือกองก็ <laughs> รออยู่
ก็คือเวลากินก็คือผมกินจริงๆนะ
อ่ะ ของพี่บ๊วยเนี่ยขาด ใบมะกรูดซอยนิดนึง
กินเถอะ <laughs> เชฟบอกไม่ทักพูดอยู่ตั้งนาน
อันนี้ดึงเวลาไว้
<laughs> ไม่อร่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ที่เหลือกิน
เนี่ยของหวานที่มีรสเค็มอันนี้แหละใช่
<laughs> รสเค็ม
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยแต่เผอิญว่า texture ของกุ้งอ่ะเด้งอ่ะ
ใช่
คิดว่าเด้งอ่ะเออแล้วมันรู้สึกว่ามันดีอ่ะเอาจริงมันดีที่สุดตั้งแต่เคยชิมมา
ฮะ
อ่า
เพราะว่ากินอันนี้เป็นอันแรกแบบนี้
ไม่ใช่ไม่เคยชิมอย่างอื่นจริงๆนี่คือเอามาทำอะไรงาขี้ม่อน
อันนี้งาเอามาคั่ว งาคั่วจะได้หอมค่ะ
อ่างาคั่วงาขี้ม่อนนะครับ
อ่า งาดำคั่วไปด้วยกันเลยค่ะ
อืม
ส่วน อ่า
คั่วจะไปใช้อะไรทำอะไรครับส่วนไหนครับ
อัน กุ้งเหรอคะนี่
ไม่คั่วเนี่ยครับ
อ๋อคั่วใส่ข้างนอก
อืม
เหมือนเวลาเรากินถั่วแปบไส้ไม่ไส้หวานใช่
อ๋อ โรยโรย
เดี๋ยวอันนี้ให้พี่บ๊วยชิมใหม่อร่อยกว่าเดิม
อืมเอาละอันนี้คือใช่เลยเนี่ยคือไส้เค็มต้องอย่างนี้เลย
ใช
ต้องมีอันนี้โรยอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
่ ใบมะกรูดซอย
อืม
เอาละ น้ำเดือดแล้วคราวนี้โบจะปั้น ถั่วแปบพี่บ๊วยเคยเห็นถั่วแปบที่เป็นถั่วแปบจริงๆไหมคะ
ถั่วแปบที่เป็นถั่วแปบจริงๆมันยังไงเชฟ
เป็นแบนๆยาวๆถ้าเป็นยาวประมาณเท่านี้แล้วถั่วมันจะแบนๆลงมาอันใหญ่เหมือนกันใหญ่ประมาณนี้เลยกรุงเทพเขาไม่เอามาขายนะถั่วแปบสด จริงๆเขาแบบลวกน้ำลวก จิ้มน้ำพริกได้อะไรแบบนี้
อืมอันนี้ก็เรียบร้อยยังเนี่ยดูไหมเนาะ
ดูไหมเหรอคะงั้นปิดไฟก่อน ไหม้ไหมคะ
ไม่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 แต่ว่ามันสีเริ่มมาแล้ว
ได้อยู่พี่บ๊วยไหม้นิดนิด
อืม
<laughs> เทออกมาดีกว่าเดี๋ยวหนูหาจานให้ ขนมไทยเนี่ย หลายอันชื่อก็มาจาก ธรรมชาติ
เช่น
เช่นอย่างนี้ถั่วแปบขนมกลีบลำดวน
อืม
ก็มาจากดอกลำดวน
ดอกลำดวนใช่ อ๋อต้องต้มเนาะจริงๆแล้วเพิ่งรู้ว่าแป้งต้องต้มก่อน
ต้มค่ะต้มแล้วพอลอยก็แปลว่าสุก
อ่า
แล้วพี่บ๊วยก็มาหยอดได้เลยค่ะ
หยอดเลย
<laughs> หยอดเลยหยอดครึ่งหนึ่งก็ใส่กุ้ง
อ่า
อืม แล้วก็เอา
ถั่วแปะมามาจากถั่วแปะปะถั่วอยู่ข้างนอกอ่ะ
อ่ามันมาจากรูปร่างของถั่วแปบ
อ๋อถั่วแปะ
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วข้างนอกเนี่ย ก็โรย งา
อืมงา
หรือว่าจะใส่มะพร้าวคั่วเพิ่มก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่ แบบนั้นเลยพี่บ๊วย
โอ้แล้วก็อยากได้มะพร้าวเพิ่มก็มะพร้าวที่เราขูด
ขูด
เรียบร้อยแล้วเอ้ยคุณผู้ชมเรียบง่ายนี่พ่อค้าเจ๊ง ให้ซะเยอะเชียว
<laughs> อันนี้คือกลัวไม่อร่อยไงเลยต้องใส่เยอะ
กลัวไม่เต็มคำ อันนี้หน้าตาเหมือนเกี๊ยวมากกว่า <laughs> เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ๆความดีของการทำอาหารที่บ้านน่ะเราจะทำหน้าตายังไงก็ไม่มีใครมาว่าเรา
ไม่เคยว่าเรา
นี่มันเป็นของว่าง คนสมัยก่อนเขามีเวลาพี่บ๊วยก่อนลูกกลับมาจากโรงเรียนอะ หรือว่าสามีรับราชการแล้วเลิกงานเร็วใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเลิกงานเร็วอยู่ก็รับรับราชการ เขาก็กลับบ้านหิว ก่อนกินข้าวเย็นอ่ะเขาก็ต้องมีของว่างพวกอย่างเงี้ยของของหวานที่มันทำเป็นคาวอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของว่างมื้อบ่ายเป็นเบรกบ่ายก่อนกินข้าวเย็นแต่มากินที่บ้านนะ
อืม
อืม
ไม่เคยกินแบบนี้ก็คือกินครั้งแรกมันจะรู้สึกเอ๊ะไม่ชินมันก็เลยต้องกินเม็ดที่สอง
ค่ะ <laughs> เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน
ใช่
ไม่เป็นไร กินเสร็จแล้ว จริงๆไส้กุ้งอร่อยสุดแต่ถ้าไม่กินกุ้งไส้ไก่ก็ได้ใส่ไก่ลงไปผัดแทนกุ้งก็ได้ค่ะ
อืม ทั้งหมดทั้งมวลถ้าถ้าทำไส้หวานก็ได้ง่ายกว่านี้
ถ้าถ้าทำไส้หวานก็มะพร้าวขูดคลุก งาเกลือน้ำตาล
จบ
<laughs> ก็จบใช่ไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องผัดไส้แบบนี้
อืม อืม
ไส้ผัดไว้แล้วก็ฟรีซได้นะคะ
โอ้อันนี้เพิ่งรู้เหรอครับ
อืมเก็บได้ค่ะแล้ววันที่จะกินอ่ะค่อยมาปั้นแป้งแล้วแป้งก็ปั้นง่ายมากเลยแป้งปั้นง่ายจริงๆนะสำหรับถั่วแปบแต่โบรีบเอาขึ้นให้พี่
ใช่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  หลักการในการแต่งหน้าให้ดูน่ารับประทานคืออะไรครับเชฟ
อ่าเลือกจาน
อืม
เลือกจานให้สวย ถ้าอยากคู่ห้า <laughs> ถ้าอยากคู่ห้าก็เอาพวงชมพูมาแปะหน้าสักอัน
อืม
มีไหม
นึกถึงพวงชมพูพวงชมพูก็มานะครับ
อืม
อันนี้ก็ปลูกง่ายหน้าบ้าน ไม่ต้องห่วงเราเลี้ยงเองเรารู้แล้วว่าเราลดอะไรบ้าง
ไม่ไปกันไม่ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันหน่อยสิ
เรียบร้อยโอ้โห
อืม
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดคือเมนูที่เราตั้งใจทำให้ดูนะครับ เป็นถั่วแปบไส้กุ้งถูกไหม
ถูกค่ะ
เออซึ่งเป็นขนมหวานรสเค็มแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันเตรียมการยังไงเราเคยคุยแล้วว่าเราจะเตรียมให้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ทุกอย่างจะส่งไปถึงบ้านแบบนี้นะครับ
<chuckles>
Food Truck นะครับคุณผู้ชมครับ ไลน์ แอดนะครับแอดชิมเจริญเลยครับตามนี้เลยสามารถทำตามมาถึงตรงนี้ย้อนดูได้ทั้งหมดแล้วก็ที่น่าสนใจคือไส้เนี่ยเราทำเสร็จแล้วแช่ฟรีซได้
ใช่ใช่แช่ฟรีซได้วันไหนจะกินก็ปั้นแป้ง
ปั้นแป้งแล้วก็นำออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะดีเองเขาจะค่อยๆคลายตัวต้องไปอุ่นอะไรไหมครับ
อ่า อุ่นนิดนึงก็ดีค่ะ
อ่า และนี่ทั้งหมดของชิมเจริญ อี พี นี้ครับ
ไป ไป ไปกันเลย